หลักการที่จะสร้างกล้ามเนื้อให้กับมนุษย์ได้เนี่ยนะครับมันจริงๆมันเป็นกฎของธรรมชาติกฎเนี่ยมันมีอยู่ในสัตว์ในสิ่งมีชีวิตทั่วไปอยู่แล้วนะครับก็คือว่าสิ่งมีชีวิตเนี่ยมันจะมีเมตาบอลิซึมในตัวของมันพลังงานของเซลล์นะเซลล์จะเมตาบอลิซึมสร้างพลังงานออกมาถ้าเกิดว่ามันถูกบีบคั้นให้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่อยู่ยากต้องใช้พลังงานมากร่างกายมันก็จะพยายามตอบสนองเพื่อสร้างกลไกบางอย่างให้แข็งแกร่งพอที่จะอยู่ต่อได้ถ้าสร้างไม่ได้ก็คือล้มตายไปสูญพันธุ์ไปสิ่งมีชีวิตหลายๆอย่างที่มันอยู่ในระบบวิวัฒนาการนี้ครับมันจะค่อยๆถูกพัฒนาให้แข็งแกร่งเท่าที่มันควรจะอยู่ได้ร่างกายมนุษย์เนี่ยถูกพัฒนาให้แข็งแกร่งมาเนี่ยยาวนานนะหลายล้านปีตั้งแต่วิวัฒนาการจากลิงมาเป็นคนเนี่ยนะครับมันถูกพัฒนากล้ามเนื้อแต่ละมัดแต่ละมัดขึ้นมาเนี่ยตามกลไกที่ธรรมชาติบีบให้มันจะต้องอยู่รอดสมัยก่อนเนี่ยนะครับว่ากันว่ามนุษย์เนี่ยมาจากลิงแล้วค่อยๆวิวัฒนาการจนค่อยๆเป็นมนุษย์ทีนี้ลิงมันต่างกับคนตรงไหน ลิงมันต่างกับคนตรงที่ว่า ลิงเนี่ยค่าเฉลี่ยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับมันเป็นสัตว์ห้อยโหนอยู่บนต้นไม้การที่ลิงมันมีวิวัฒนาการอยู่บนต้นไม้เนี่ยสังเกตเลยว่าเมตาบอลิซึมของลิงเนี่ย ช่วงบนเนี่ยจะแข็งแกร่งกว่าช่วงล่างเกตไหมลิงชิมแปนซีชะนีลิงอูลาอูตังลิงอะไรช่างครับถ้าเราไปวัดพลังงานของลิงนะมันจะมีพลังงานเกินกว่า 70% เนี่ยตั้งแต่ช่วงเอวขึ้นมาจนถึงอุ้งมือของมันนี่คือลิงนะฮะแต่ถ้าไปเทียบกับมนุษย์เนี่ยมนุษย์ที่วิวัฒนาการมาแล้วเนี่ย 70% ของมนุษย์นี่ตั้งแต่ช่วงเอวลงไปจนถึงขาคือมนุษย์ถูกวิวัฒนาการให้ใช้ขาเยอะมากกล้ามขามนุษย์จึงถูกพัฒนาให้มันแข็งแกร่งนะมนุษย์เนี่ยถูกพัฒนามาเป็นนักวิ่งนักสะเทือนน้ำสะเทือนบกแล้วกันมันไปได้หมดอะเนาะทั้งในน้ำทั้งปีนเขาทั้งวิ่งทั้งอะไรครับมันก็ถูกพัฒนาแต่มนุษย์จะถูกเมตาบอลิซึมที่ ช่วงล่างเยอะกว่าเพราะมนุษย์เนี่ยกระดูกสันหลังตั้งตรงนะฮะเวลาเดินหรือเคลื่อนไหวเนี่ยรับน้ำหนักทั้งหมดตกไปที่เท้านะฮะ พลังงานจึงถูกสร้างและวิวัฒนาการมาที่เท้าที่ขานะฮะเยอะธรรมชาติของมนุษย์ทุกคนเลยถ้าเกิดจะสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยนะครับระหว่างการสร้างกล้ามเนื้อชุดบนขึ้นมากับการสร้างกล้ามเนื้อชุดล่างลงไปเนี่ยชุดล่างเนี่ยจะมีโอกาสประสบผลสำเร็จได้เร็วกว่าเพราะว่าความหนาแน่นของเซลล์ของความสามารถของยีนที่มันแข็งแกร่งกว่าสร้างกล้ามเนี่ยด้านล่างมันได้มากนั่นคือหมายความว่ามันก็เป็นไปตามสภาพที่มันใช้จริงอยู่กล้ามขามันถูกพัฒนาได้ง่ายกว่ากล้ามแขนนะแต่ไม่ใช่ว่ากล้ามแขนพัฒนาไม่ได้พัฒนาได้หมดแต่กล้ามขามันเป็นพื้นฐานที่มันพัฒนาไปได้มากเวลาเราอยากจะมีหุ่นที่สวยงามค่าเฉลี่ยส่วนใหญ่คนจะเน้นข้างบนเนี่ยมากกว่าข้างล่างทีนี้ข้างบนเนี่ย มันถามว่าการเติบโตถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยถ้าเทียบกับข้างล่างเนาะกินอาหารเท่าๆกันเนี่ยนะ แล้วพัฒนาเนี่ยหรือฝึกเท่าๆกันเนี่ยนะครับ ขามันจะมีโอกาสที่จะไปมากกว่าเพราะความสามารถของเซลล์ใช่ไหมทีนี้ไอ้ข้างบนเนี่ย มันจึงพูดง่ายว่าเราต้องพยายามนะเราต้องมีความพยายามเพราะว่ายีนของเราเนี่ยช่วงบนเนี่ยมันพัฒนาช้ากว่า ทีนี้การที่เราจะต้องการสร้างกล้ามโดยเฉพาะชุดบนที่มันทำให้เป็นกล้ามที่มันดูสวยงามเนี่ยนะครับมันจะต้องกระตุ้นการทำลายของกล้ามเนื้อให้มากกว่านะฮะเวลาเราอยากจะมีกล้ามเนื้อที่มันขยายใหญ่ใหญ่ขึ้นเนี่ยอยู่ดีๆเรากินโปรตีนเข้าไปแล้วเราสั่งว่าให้มันขยายตัวให้มันขยายมันจะไม่ยอมขยายเลยนะโปรตีนเนี่ยที่กินเข้าไปเนี่ยมันจะเอาไปได้2อย่างคือ1มันเอาไปทิ้งผลาญออกไปทางปัสสาวะของเรา กับ2เนี่ยมันเอาไปเปลี่ยนเป็นไขมันนะฮะอันนี้ร่างกายเราทำได้2อย่างถ้าสมมติว่าโดยค่าเฉลี่ยส่วนใหญ่คนที่กินโปรตีนแบบล้นๆเกินๆน่ะถ้ากินเป็นโปรตีนกลุ่ม complex protein จริงๆอย่างเช่นคุณกินเนื้อไก่เข้าไป คุณกินเต้าหู้เข้าไปคุณกินถั่วเข้าไปคุณกินปลาเข้าไปคุณกินไข่เข้าไปคุณกินอะไรก็ได้ที่มันมีโปรตีนที่เป็นอาหารของมนุษย์เข้าไปในปริมาณมากๆซึ่งโปรตีนพวกนี้เป็นโปรตีนที่มีโครงสร้างที่มันเต็มพิกัดเลยคือมันมีความซับซ้อนเยอะนะครับเวลาเรากินเข้าไปเนี่ยไอโปรตีนที่เป็นอาหารจริงๆลักษณะนี้เวลาเกินในร่างกายเนี่ยส่วนใหญ่ร่างกายจะไปเปลี่ยนเป็นไขมัน นะครับแต่ถ้า กินโปรตีนอีกประเภทหนึ่งที่เป็นโปรตีนวิทยาศาสตร์เขาเรียกว่าโปรตีนกลุ่มของพวก isolate ก็คือไปเอาอาหารมานะแล้วสกัด ดึงเฉพาะโปรตีนเน็ตออกมาแล้วก็ตัวอื่นก็ผลักออกไปนะครับให้เหลือเป็นโปรตีนโมเลกุลเล็กๆเป็นกรดอะมิโนพวกนี้ เวลากินพวกนี้เข้ามาแล้วเกินเยอะๆเนี่ย ร่างกายเราอ่ะ จะไม่ค่อยเอาไปเก็บเป็นไขมันนะแต่ร่างกายเราจะผลาญทิ้งออกเป็นของเสีย นะฮะเวลาที่ใช้ไม่หมดนะฮะโปรตีนไม่ใช่ว่ากินเข้ามาแล้วสต็อกไว้ล่วงหน้าเลย3เดือนอีก4เดือนตอนนี้ไม่ได้ใช้ก็สต็อกไว้ก่อนถ้าเป็นโปรตีน isolate สต็อกไม่ได้ มันทิ้งออกไปที่เขาเรียกว่ากินเกินแล้วเยี่ยวแพงฮะมันจะทิ้งออกไปทางปัสสาวะ นะฮะอันนี้เป็นลักษณะของโปรตีนที่แบบดูดซึมเร็วแล้วก็ย่อยมาแล้วทีนี้ถ้าเรากินโปรตีนเยอะๆเขาบอกว่ากล้ามเนื้อเนี่ยมันคือ มวลของโปรตีนที่มันไปรวมกันงั้นให้กินโปรตีนเยอะๆพอกินโปรตีนเยอะๆเสร็จปุ๊บเนี่ย กล้ามมันจะได้ใหญ่นะฮะไม่ว่าคุณจะกินโปรตีน isolate หรือคุณจะกินโปรตีนเต็มฟอร์มคุณกินเข้าไปเยอะๆนะครับมันไม่สามารถเอาไปสร้างเป็นกล้ามได้การที่จะเอาโปรตีนที่กินเข้าไปไปสร้างเป็นกล้ามได้คือต้องไปกระตุ้นให้เนื้อเยื่อเนี่ยมันแตกเซลล์ mast cell เนี่ยฮะเนี่ยเขาเรียก myofibril นะข้างในหน่วยเล็กๆของมันเนี่ย มันต้องแตก พอมันแตกเสร็จปุ๊บเนี่ย ร่างกายมันจะกระตุ้นให้ซ่อมไอ้รอยแตกเหล่านั้นแต่ทีนี้เวลาที่ถ้าแตกนิดเดียวมันก็ซ่อมนิดเดียวแต่พอเริ่มแตกเยอะเนี่ยนะฮะคือมันถูกใช้งานหนักมากมันแตกมากพอมันแตกเยอะปุ๊บ ร่างกายเนี่ยมันจะมีระบบความชาญฉลาดมันจะมีระบบประมวลผลล่วงหน้า ว่าเฮ้ย ถ้าขืนปล่อยให้เซลล์โปรตีนมันแตกออกมาเยอะๆอย่างนี้เนี่ย ไม่ไหวแน่ๆเลย ร่างกายจะกระตุ้นโดยการสร้างโปรตีนกลับคืนเข้ามาไม่ได้สร้างเท่าเดิมแต่จะพยายามสร้างให้หนาขึ้นเพื่อที่จะอยู่รอดต่อไปมันเป็นวิวัฒนาการแห่งการอยู่รอดทุกส่วนในร่างกายเรามันมีความวิเศษมากเลยนะยกตัวอย่างเช่นคนที่ ไปเล่นเวท ไปเพาะกายใช้มือเปล่าเนี่ยจับคานเวทนะครับจับดัมเบลจับคานเวทหนักๆนะสักพักหนึ่งจะเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงที่ผิวหนังมือมันจะเริ่มแข็งและหนากล้านเหมือนกับเป็นไฟเบอร์ที่เป็นชั้นๆที่หนาเวลาไปลูบหน้าเนี่ยโอ้โหสากมากเลยบางทีโอ้โหจะบาดหน้าเอามือจะด้านมากถ้าไม่ใส่ถุงมือถามว่าเฮ้ย ตอนเราไปเล่นเวทเราต้องการให้กล้ามมันใหญ่เราไม่ต้องการให้มือมันหนา แต่นี่ทำไมร่างกายทำเกินออกมาร่างกายมันบอกมันไม่ได้ทำเกินแต่มันคำนวณว่าในขณะที่คุณไปรับแรงเสียดสีหนักๆนี้นะรับแรงบีบหนักๆนี้มันทำให้หนังเหล่านี้มันจะลอกนะฮะมันจะลอกแล้วมันก็จะเกิดการเสียหายและถลอกพอมันเริ่มที่จะเกิดปัญหาขึ้นมันก็ดึงเอา ใยเอาไฟเบอร์เอาโปรตีนเนี่ยเข้าไป สร้างให้ผนังมือเนี่ยหนาเพิ่มขึ้นเพื่อป้องกันการเสียหาย ถ้าขืนมันถลอกไปเรื่อยๆมันลึกเข้าไปเรื่อยสุดท้ายมันกินเข้าไปในกระดูกแล้วก็จะเกิดการติดเชื้อ จะเกิดกระบวนการที่ทำให้มือคุณพิการในที่สุดร่างกายคุณไม่ยอมร่างกายคุณก็เลยสร้างหนังที่ควรจะเป็นมาให้แทน ถ้าคุณไม่เคยไปจับอะไรแบบนี้เหล็กเวทแบบนี้คุณจับแต่ปากกา คุณพิมพ์คีย์บอร์ดร่างกายคุณมันจะไม่ยอมสร้างตัวนี้หนาๆมันบอกว่าไม่จำเป็น มันไม่ทำให้ต้องวิวัฒนาการไปอยู่อย่างนั้น แต่พอมันด้าน มันก็จะจับเวทแล้วไม่เป็นอันตรายต่อกระดูกหรือต่อเนื้อเยื่อข้างในเห็นไหมคนทุกคนเวลาไปทำกิจกรรมอะไรเนี่ยมันจะมีกระบวนการคำนวณขึ้นมาเพื่อการอยู่รอดถ้าคุณไปสังเกตนะ สมัยนี้หายากละสมัยโบราณอาจจะมีเยอะแม่ค้าสมัยโบราณนี่เขาเรียกคานหาบ คานหาบนี่ก็จะเป็นคานไม้ไผ่ แล้วก็ใส่ เรียกชะลออะไรตะกร้านะตะกร้าสองด้านถ่วงกัน นะขายขนมโบราณอย่างเช่นขนมถ้วยอย่างเงี้ยนะคนโบราณนะเขาจะใส่หมวกแบบชาวนาแล้วก็เดินแบบ ไปดูเลย คนทุกคนที่ ทำอาชีพนี้มาตั้งแต่สาวไปขอดูตรงช่วงหัวไหล่ตรงนี้เขาแล้วไปขอจับบริเวณหัวไหล่ตรงนี้เขาคุณจะรู้สึกคล้ายๆมือของนักเล่นเวท ซึ่งทำไมคนทุกคนไม่ต้องมีหัวไหล่ที่ด้านและแข็งแบบนั้น แสดงว่ามันป้องกันการเสียดสี เพราะไม่นั้นเนี่ยพอนานๆไปเนี่ยนะฮะมันเสียดสีมันก็ถลอกปอกเปิกใช่ไหมร่างกายก็เสียหาย ร่างกายฉลาดพอที่จะรู้ว่าเฮ้ยถ้าสร้างแค่เนื้อเดิมกลับมาเนี่ยต่อไปอยู่ไม่รอดแน่ต้องสร้างให้หนาขึ้นต้องสร้างให้หนาขึ้นเหมือนกับผิวมือของเรา นะฮะอันนี้เขาเรียกว่าวิวัฒนาการเพื่อการอยู่รอดคุณไม่ต้องไปคิดให้ร่างกายร่างกายมันรู้ฉลาดกว่าเราสิทีนี้ไอ้กฎเดียวกันเวลาคุณไปแบกไปเวทไปเล่นกล้ามแล้วมันใช้พลังกล้ามเนื้อมาก เกินกว่าที่มันควรจะเป็นเพราะทำให้เกินกว่าที่ควรจะเป็น ใยกล้ามเนื้อมันจะแตกแตกน้อยๆก็ซ่อมน้อยๆแต่พอเริ่มแตกเยอะร่างกายจะพยายามซ่อมเยอะและซ่อมสร้างมาป้องกันมากกว่าเดิมให้หนากว่าเดิมนั่นแหละเขาเรียกว่าการพัฒนากล้ามเนื้อแต่ไอจุดไหนล่ะที่บอกว่าทำแล้วมันจะเกิดกระบวนการแตกมากพอที่จะสร้างให้หนาขึ้นกว่าเดิมกระบวนการนั้นเรียกเป็นภาษาง่ายๆว่าจนถึงจุดที่ว่าเล่นแล้ว DOMS หลังจากการเล่น DOMS คืออะไร DOMS คืออาการตึงปวดร้าวระบมนี่น่าจะเป็นภาษาไทยของคำว่า DOMS นะตึงปวดร้าวระบมหลังจากการฝึกประมาณ12ชั่วโมงขึ้นไปสมมติคุณฝึกมากหนักมากเลยมันก็แค่เมื่อยตอนฝึกมันแค่เมื่อยมันก็จบแค่นั้นแต่หลังจากฝึกเสร็จอาจจะชั่วโมงบางคนก็เร็วนะชั่วโมงที่4ที่5เริ่มมีอาการ DOMS หลังจากการฝึกบางคนก็คือ12ชั่วโมงก็คือนอนตื่นเช้ามาอีกวันเจอแล้วไอ้ตรงที่เล่นเมื่อวานเลยเหมือนมีเม็ดกรวดและเม็ดทรายมันอัดเสียดอยู่ภายในเนื้อเยื่อ เกร็งแล้วรู้สึกยิบยิบเหมือนตะคริวที่ยังค้างอยู่แล้วก็เกิดอาการเมื่อยร้าวระบมถ้ากดแล้วก็จะรู้สึกได้ว่ามีความระบมนี่ อาการนี้เรียกว่า DOMS ถ้าอาการนี้เกิดขึ้นหลังจากที่เราเล่นเวท